เอาเลย มาค่ะทุกคน นี่ค่ะเคล็ดลับอันนี้ <laughs> ดูจากเขาอีกทีเลยนะมะละกอลำถ่ายเด้อ มันเริ่มออกดอกแล้วค่ะแต่ว่ามันเป็นตัวผู้แก พอเป็นตัวผู้งี้ก็เลยต้องอันนี้ใช้เคล็ดลับใหม่เด้อ ทำตามที่เขาเนี่ยมาที่คนต้น เขาบอกว่าให้เอาตะปู ตอกเข้าไป เอ๊ะฉันไหนลูกน้องยังที่ตะปูสามนี่มันคือยังน้อย
น่าจะสองครึ่ง
อืมตะปูสองเนี่ยนะ
สอง
เนี่ยให้ ตีเข้าไปค่ะ แกล้งมันให้มันดุ้ง ลองดูเด้อ เดี๋ยวมันจะ ดอกมันจะไม่ร่วงเขาว่าอย่างนั้นนะฉันจะลองดูเลยค่ะ จะไม่ผ่าจะไม่อะไรเหมือนกับโคราชแล้วเพราะว่าที่โคราช ผ่ามันมีต้นหนึ่งตุ๋ยอีกต้นหนึ่งรอด แต่ก็ไม่ไม่เป็นผล ค่ะมาต้นต่อไป มันจะได้ออกดอกออก เขาเรียกว่าแกล้งมัน เอาละ เดี๋ยวก็รู้ละ แต่ว่ามันไม่ตุ๋ยหรอกเพราะว่ามันใหญ่ ทะลุเฮ้ยทางนี้ โอ้ต้องตีออกด้านนี้นะเวลานั่นเก็บจะต้องระวังนะ ต้องตีต้องตี ต้นนี้มันเล็กหน่อย มีทั้งหมดสิบต้นหรอกันในบ้านอีกต้น มันต้นเล็กว่ะตีเฉียงหน่อยดีกว่า <laughs> ลองดูนะ ตีเฉียงเฉียงมันจะได้ปลายไม่โผล่ โผล่นิดหน่อยนะ โผล่นิดนึงแต่ว่า โอเคประมาณนี้แหละได้ จะได้ไม่โผล่ <laughs> ดูแล้วจะได้ผลไหมได้ อืม เดี๋ยวเราก็หลบแป๊บนึงนะรบกวนนะ กวนเวลาหน่อยนะฮะ ทำไป แต่ต้นมันใหญ่มากกับต้นแรกเห็นไหมล่ะ อ่าอันนี้โผล่ ลองดู มันเป็นอ่า มะละกอเตี้ยนะเนี่ย แต่ว่านี่มันก็ขึ้นท่วมหัวแล้วมันยังไม่ อะไรเลยเนี่ย แล้วพี่สำราญเขาปลูกทำไมมันดกอัศจรรย์วันวิเวกเอาแท้ อืม เอาให้ครบเอาให้ครบ <coughs> มะเขือก็รอเก็บรุ่นนี้ก็จะโละแล้วฮะเห็นไหมหนู เขือก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะ
มี
เก็บรุ่นนี้ก็จะโละแล้วหลีกทาง ให้เขาเพราะราห้องมันจนละ หลีกทางให้อ่า พริก ก็มะ มะละกอมันจะได้ ลองทำตามนะฮะ ลองฉันฉันลองทำตามที่เขาบอก นี่ โอ้ เห็น มาถ่ายหน้าคนทำถึงปลาย จะได้เห็น โอ้ยเมื่อคืนกลับมากับคนเดียวเงาเงา พออยู่คนเดียวมันเหนื่อยๆก็เหงาคิดถึงพ่อกับแม่ ไม่ได้เรียกร้องความสนใจอะไรทั้งเด้อแต่ว่า มันรู้สึกงั้นจริงๆนะจ๊ะ อยาก อยากได้รอยอ้อมกอดเขาอยากได้คิดไปทั่ว อ่ะเหลือสองต้น ไม่ใช่พรุ่งนี้ออกดอกฟลอน <laughs> ปันเสกได้อะเนาะ <laughs> ลองดูนะมันอันนี้ก็ง่ายสุดแล้วมันมันก็ไม่ได้มีความเสี่ยง มากมายที่จะทำแห่ ต้นละกอแล้วตุ๋ยอ่ะ แต่ว่าแบบผ่าเราไม่ใช่มืออาชีพบางทีก็กลัวกัน ทุกคนจ๋านั่นเล็ก สั่งเล็กมาแหละสรุปฝั่งนู้นจะจะทำมุ้งครอบเหมือนฝั่งนี้เลยนะ <laughs> วันนี้มีจูงสุดหล่อแล้วลุง อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ หล่อมากเลยนะก็ชื่ออะไรนะ เฮงเฮงอ๋อ เป็นหลังอานแล้วอย่างที่ ดูฉัน กดตอบแบบ เวลาฉันไปทำงานดินยังเต็มท้ายรถ <laughs> ที่เวิร์กพอยต์ก็บอกแม่เอาดินมาขายเหรอไม่ใช่ อันนี้เป็นดินไงอ่า ไส้เดือน